รถเทรลเลอร์ลื่นไถลชนกำแพงอุโมงค์ศรีอุดมพังเสียหายยันแค่ผนังหลุดไม่มีการทรุดตัว รถเทรลเลอร์ลื่นไถลชนกำแพงอุโมงค์ศรีอุดมพังเสียหายยันแค่ผนังหลุด ไม่มีการทรุดตัวไม่กระทบโครงสร้าง อุบัติเหตุรถเทรลเลอร์ลื่นไถลชนแกงแมคคองโมง ศูนย์วิทยุพระรามได้สรุปเหตุผนังอุโมงค์ทรุดตัวพื้นที่เขตประเวศในช่วงค่ำวานนี้ 21 สิงหาคม 66 เมื่อเวลา 21:18 นาทีซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ภายในอุโมงค์แยกศรีอุดมถนนศรีนครินทร์แขวงหนองบอนเขตประเวศ กรุงเทพ เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยสุขุมวิทตรวจสอบแล้วพบรถเทรลเลอร์เสียหลักชน ผนังทำให้แผ่น ผนังกันความร้อนแผ่น ผนังกันเสียงและเครื่องระบายอากาศหล่นลงมาเสียหายความยาว โดยประมาณ 100 เมตรทำให้หวั่นเกรงว่าจะทำให้อุโมงค์ทรุดตัว แต่เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าอุบัติเหตุไม่ส่งผลกระทบต่อตัวโครงสร้างอุโมงค์มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เป็นเพศชายหนึ่งคนอาสาสมัครปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุ เป็นที่เรียบร้อยส่งมอบให้สำนักงานเขตประเวศ และสถานีตำรวจนครบาลบางนารับดำเนินการต่อพื้นที่รับผิดชอบของสถานีดับเพลิงและกู้ภัยสุขุมวิท